จ้าพ่อเอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้า โค้งสุดท้ายเนาะพ่อเอเนาะ
แม่ไม่เลย จ้าโค้งสุดท้ายเด้อ
โค้งสุดท้ายนะคะ เป็นไงพ่อเอน้ำท่วมรถละบ่
รถแล้วรถแล้วสำหรับพ่ออยู่มันบ่ได้ตรวจทั้งพ่อ
อ๋อทั้งวันพ่อ
ตรวจทั้งอื่น ถ้าตรวจทั้งพ่อเขาจอดปวดมันไม่มองอยู่
อืม
พ่ออยู่บ่งสูงอยู่
โอ้บ่ได้ท่วมทั้งพ่ออยู่ติ
จ้า
ท่วมคักเนาะพ่อเนาะปีนี้เนาะ
โอ้ยบอกกล่าวนัก
เป็น
แล้วก็รถลงซาซ้ำน้ำ
เป็นตะลิตนศาสตร์เขาเจ้า
แล้วมัน ดูหลาย หลายมือ ตรวจโดนแห้ง
จ้า
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะพ่อ
เอาพร้อมแล้วกะ สวัสดี FC อีกทีหนึ่งเด้อตามที่นัดกันไว้นะ ตามที่นัดกันไว้ว่าพอสิปล่อยโค้งสุดท้าย
ค่ะ
กะได้มือได้เว้นก็คือมือนี้ละ
ค่ะ
อ๋อ อ้าว ต่อไปมันเหลืออย่างเหลือเลขวิ่งกับเลขจับคู่เนาะ
แม่นค่ะพ่อเอคะ
อ้าว เอาเลขวิ่งไป
วิ่ง
วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่างงวดนี้พ่อให้วิ่งไปที่0 กับ 1เด้อ
0กับ1เนาะพ่อเนาะ
ล่องไปที่3
รอง3
วันนี้ เลข จับคู่
จับคู่
เอาจับคู่70
70
71
71
72
72
73
73
ต่อไป บรรทัดที่2
ทัดที่2
81
81
82
82
83
83
บรรทัดที่3
บรรทัดที่3
91
91
92
92
93
93
ต่อไป พ่อเน้นนะเอาตัวเน้นก่อน
จ้า
พ่อเน้นเลข7นะติด7พ่อเน้นไปที่ล่าง ติด7พ่อเน้นเลขล่างนะ
โอ้ติดเจ็ดเน้นเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
พ่อเน้นไปที่ล่าง ส่วนบนพ่อเน้นเลข8กับเลข9นะ
จ้า
บนพ่อเน้นไปที่เลขเด่นสุดๆคือเลข8รองเลข9
ค่ะ
จ้าแล้วจุดเน้นตัวไหนถ้า7ล่างเน้นตัวไหนพ่อเน้น70กับ71นะ
70กับ 71
7 0กับ71
จ้า70กับ 71
ส่วนบน พ่อไปที่81นะ เน้นไปที่81กับ83นะ ส่วนเลข9ก็เป็นตัวกรองไป
ค่ะ
ต่อไปจับ3ตัวบน
สามตัวบน
ตัวแรก
เดี๋ยวนะคะพ่อ
5
สามตัวบน
3ตัวบน ตัวแรก581
581
582
582
583
583
มี3ตัว เน้นที่สุดๆคือ581
581
จ้า581ทำไมพ่อให้เราสังเกต พ่อเอาเด่นบนมาเป็นตัวจับนะ
อื
เด่นบน
ม
เด่นบนล่างสุดที่7คือเลขที่พ่อชอบมากๆมาเป็นตัวจับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ พ่อก็เลยเอา7กับ8กับ9มาเป็นตัวจับเขาเลข เสร็จบนล่างสูตรที่7นะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบ80หรือ90ก็ไม่ว่านะ มาก็คิดเอาเองแต่พ่อเน้นเอาเลขบน คือเลขบนพ่อได้คือ1 2 3มาเด่นบนงวดนี้ได้1 2 3
1 2 3 ที่พ่อ
พ่อเลยเน้นไปที่ 1 เลข1เลข2เลข3นะ
อืม
แล้ว ไปกลับด้วย
จ้าจ้า
นะ ด้วย ก็อย่างที่พ่อบอกก็พ่อให้ขีดดอกจัน ในสี่แต่ละสูตรคือสูตรที่สองเนี่ยมันเป็นเลขขยันอยู่นะ
ค่ะ
มันเป็นเลขขยัน178มันเลขจำได้ว่า178งวดที่แล้วมันมาแต่มันไม่เข้า แต่มัน178มาเรื่อย นะสูตรที่สองเนี่ยมามากมาหลายครั้งแล้วเพิ่งปิดครั้งเดียว มาทุกครั้งไม่เคยปิด
178เดี๋ยวจะได้ก็ต้องมาตัวหนึ่งแม่นบ่พ่อ
พอคิดว่าต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเผลอๆอาจจะสองตัว
อืม โอ
มันเป็นเลข้ยันนะ178อ่ะ
178
พ่อมีแค่นี้เจ๊นาง
ค่ะ พ่อขออนุญาตทบทวนตัวเลขของพ่อเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ทบทวนเบิดเลยเนาะพ่อเนาะอมตะเงินล้านมี05ไอ้035เด่นบนล่างสูตรที่หนึ่งคือ239เด่นบนล่างสูตรที่สองคือ178สูตรที่สองเป็นสูตรขยันเนาะพ่อเนาะ
จ้า
สูตรที่สาม5 6 7สูตรที่สี่เป็นสูตรตัดสิน4 8 7ตัวตรงกันก็คือ8กับ1เนาะพ่อเนาะ สูตรที่ห้า
8 กับ 1
สูตรที่ห้า4 5 8สูตรที่หก3 6 8สูตรที่เจ็ด อันนี้เป็นสูตรพิเศษเนาะพ่อเนาะ
จ้า
2301ตรงกันเลขหนึ่งเนาะ เด่นบน
เลขหนึ่งเลขสาม
ค่ะ เด่นบนพ่อให้1 2 3นะคะ วิ่งบนล่าง0กับ1รอง3จับคู่7คือ70 71 72 73อันนี้คือเน้นล่าง8มี82 81 82 83เน้นบนคือเด่นเน้นบน92 91 92 93อันนี้เป็นตัวรองนะพ่อเนาะ
ใช่
รอง ค่ะ สำหรับบนเลข3ตัวบนนะคะ581 582 583พ่อให้เน้นที่581เนาะพ่อเนาะ
จ้า
จ้า
เอา แล้วพ่อให้สังเกตเด้อ สังเกตสูตรที่สามไอสูตรที่4 5 6
456
4 5 6ให้สังเกตย้อนหลังไปอีกนะ ถ้ามา4 5 6เลขมันตรงกันตัวไหนสูตรที่4สูตรที่5สูตรที่6
8
มันตรงกัน8นะให้เราไปย้อนดูนะตัวส่วนมาก4
จ้า
5 6มันชอบตรงกันนะ
อืม
มันตรงที่เลข8นะ ไปย้อนดูสูตรถ้ามันตรงกันนี่ มันชอบตรงมันชอบมานะ สูตรที่4 สูตร5 สูตร6
ถ้าตรงกันคือมาแปดเออแปด พ่อ
แล้วก็สูตรที่2นะก็ไม่มี8นะ
อื
ก็มี8ด้วย
มค่ะ
มันสรุปแล้วมันเลขที่มันชนตอนนี้พ่อจับตาดู มันจะมีเลข1เลข3เลข8ที่ชนกันเยอะที่สุด
อืม จ้า
รองลงมากันเลข5มีเลข1เลข
เลขแปด
3เลข8ตัวรองคือเลข5
จ้า
1 3 8 5นี่ที่มันมาเยอะที่สุด มา อ้าวท้ายนี้
อืม
พ่อก็ขอให้ FC ขอให้ FC ทุกคน ที่เป็น FC ของพ่อเอ๋ตลอดของเจ๊นาง
ค่ะ
งวดที่ถึงนี้ขอให้ทุกคน จงประสบโชคดี รวยรวยปังปังกอดคอกันไป พร้อมๆกัน ให้เฮดังๆไปด้วยกันนะงวดนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ ให้ FC ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเจ๊นางนำโชค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วย นะขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอให้พ่อเอ๋สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนเด้อพ่อเด้อ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะท่านผู้ชมค่ะนั่นคือตัวเลขแนวทางของพ่อเอ๋เนาะค่ะเนาะ งวดนี้แอดว่าพ่อเอ๋จะเข้าซะละมั้งนี่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า เลขเขาเจ้ามา8เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเขาเจ้ามา8ล้านเปอร์เซ็นต์8ล้านเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าอยู่บนนะคะ เพราะฉะนั้น เลขพ่อเอ๋สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมที่เขามาพบคลิปนี้นะคะก็ขอให้ ไผมักไผชอบก็ขอให้จัดไผบ่มักบ่ชอบก็ขอให้ผ่านเนาะค่ะเนาะ เมืองเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นตัวเลขแนวทางอมตะเงินล้าน งวดที่111ของพ่อเอ๋เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นคลิปของ FC ใจดีเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะที่กรุณาสนับสนุนและติดตาม ช่องเจ๊นางนำโชคมาตลอดเนาะค่ะเนาะให้โชคมาร่ำรวยค่ะท่านผู้ชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ